สวัสดีแฟนๆ DaddyF Gaming ทุกท่านครับ อยู่กับผม DaddyF Gaming กับเกม Cat Fantasy นะครับ วันนี้เกมอัปเดตครับ ปลดล็อกด่าน ผจญภัยนะครับ 23 ถึง 25 เดี๋ยว จะไปลุยกันครับ ไปเล่นกันดีกว่า ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวนะครับ นี่อันนี้นะครับ ไปลุยกันครับ ทีมที่ผมใช้นะครับ จะมีมิโน ทาร่านะครับ ฝน วิโอลา แล้วก็เฟลิเซียครับ ทีมประจำตะลุยด่าน ทีมแบกครับ ผมไม่ค่อยชอบเสพเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่กดข้ามนะครับ ทำไมต้องมีมิโน เดี๋ยวให้ดูครับ นะครับ มิโนเนี่ย จะกี่ดาวก็ได้ครับ ถ้ามีแล้วคุณจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอมิโนแปลงร่างเนี่ย เป็นคนละอย่างเลย ตีแรงมาก ไปกันต่อด่าน 23/2 นะครับ เอ๊ะ เฟย อ้อ เห็นชื่อเฟยในตู้ครับ ในตู้เกี่ยวกับตัวละคร มันมีเฟยเข้ามานะครับ ใช่ครับ ตัวละครที่ชื่อเฟยครับ น่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่า ไม่มั่นใจ จะมีเพื่อนๆลังเลอยู่ว่าเปิดมิโนดีไหม ผมจะเปิดตัวอะไรดีนะครับ มิโนทำนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้ม ใช้คุ้มครับ ผ่านด่านง่าย เล่นคอนเทนต์ง่ายขึ้น ตีบอสง่ายขึ้น ถ้ามีมิโนทาร่าก็ชีวิตเปลี่ยนครับ สบายขึ้น ไปต่อ 22-3 นะครับ กดสคิปข้ามไป ผมก็ใช้ทีมเนี่ยครับ แบกไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆเลย สเต็ปเดิม วิโอลาบัฟ อ่ะ แบบนี้บ้าง <laughs> ยังไม่ทันแปลงร่างทีก็ ใกล้ตายแล้วครับ วันนี้ก็อย่าลืมไปตีบอส กิจกรรมซีซั่น4ด้วยนะครับ ไปต่อ 23-5 ข้ามสคริปต์ไป ถ้าเราเล่นปลดไปถึงด่าน25 เราจะปลดล็อกอะไรเพิ่มบ้างไหมเนี่ย โอ้ เหลืออีก 50 วัน นับถอยหลัง 50 วัน ตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมตัวมันขาดขาดแบบนี้ <laughs> ไม่เป็นไร ตีไป ทำไมพี่เสือมาแบบแข็งแข็ง <laughs> ตัวแข็งมาเลย โอ้โอ้ มี2ชุด ลืมดูมี2ชุด ไม่พลือไม่พลือ อ่ะ ดูมิโนอันติ นะครับ ให้ดูมิโนทาร่า อันติ เป็นไงครับ <laughs> แรงครับ ทำเถอะครับ มิโน ผมเชียร์สุดใจ มีแล้วสบายขึ้นเยอะ แต่กว่าจะมีก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าต้องไปแลกตอนนี้นะ ใช้ผลึก 1,000 ผลึกครับ แลก 1 ตัว ผมทำมิโนไว้ตอนนู้นที่เขามาแรกๆอะที่เปิด ตู้มิโนช่วงนั้น คิดถูกที่ทำมิโนไว้ครับ ผมข้ามหมดเลยนะ ทุกตู้ ผมหมายถึงว่า พอหลังจากตอนนั้นที่มีตู้มิกะมาแล้วก็ผมไม่เปิดตัวละครอะไรเลย ผมก็เก็บลูกแก้วแดงไว้ ดองไว้ มาทำมิโน ก็ตัดสินใจถูก เล่นสบายขึ้นเยอะ ไอ้ skill หน้าปีศาจอะเวลามิโนแปลงร่างแล้วมันจะตีหมู่ มันจะตีหมู่โดนศัตรูด้านข้างด้วยทั้งซ้ายทั้งขวา 23-8 ครับ น่าจะสักครึ่งชั่วโมงไหม อ๋อ มี2ด่าน มีด่านที่1กับด่านที่2นะ ผมก็จะเก็บ skill ไอที่เป็นรูปหน้าปีศาจของมิโนเอาไว้ใช้ เพราะเวลาตีตอนแปลงร่างอ่ะมันจะตีหมู่เนี่ย อันนี้ตัวเนี้ยนะหน้าปีศาจทะลวงวิญญาณเนี่ยครับ ผมเรียกหน้าปีศาจ <laughs> ง่ายดี ก็เล่น step เนี้ยไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันโหดก็ค่อยว่ากันอีกที monster โหดขึ้น ค่อยหาวิธีว่าจะต้องผ่านยังไง นี่ยังชิวๆอยู่ โอเค จบบทที่ 23 แล้ว รับ item นะ ลูกแก้วม่วง กับตัว Recompose โอ้โอ ซื้อแพ็กเกจ ไปก่อนครับ ไปก่อน ไปปลดด่านที่24กัน ไปต่อ ใช้ทีมเดิม แนวเดิม สคิปผ่านไป ข้ามไป อะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้อยู่ในน้ำไอ้ตัวนี้ มีชื่อไหมลืมดู ชื่อไม่มี <laughs> หน้าตาตลกแท้ เป็นเสือแข็งๆนะ ยืนเป็นก้อนหินเลย เดอะแบกนะครับ มิโนทาร่า ใช้แล้วจะติดใจ โอ้ มันมีตัวละครตัวหนึ่ง ผมจะเรียกว่าซอสโรซ่า เพื่อนๆอย่าโกรธกันนะ <laughs> มันชื่อโรซ่ามัน พอเห็นคำว่าโรซ่าแล้วคิดถึงซอสโรซ่า ซอสมะเขือเทศนะครับ หิวเลย <laughs> ลองอันตีฝนบ้างไหม ดูว่าฝนอันตีตายหรือเปล่านะ ให้ฝนอันตีดู แล้วก็มิโนเก็บงานอ่ะ ตั้ม อ้าว มีฝนก็โอเคนะ ฝนก็ได้อยู่ ก็ชอบมิโนมากกว่า มีเพื่อนๆสงสัยนะครับว่า ไอ เวลาตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่ นะครับ ตู้ที่ใช้เปิดตัวละครที่ว่าเราให้เราเลือกการันตีครับ เราต้องเลือกตัวไหนนะครับ เราอย่าเลือกตัวที่มันอยู่ใน Battle Pass Battle Pass เนี่ย ก็คือตัวที่ มันสามารถใช้ลูกแก้วม่วงเปิดได้นะครับ เฟลิเซีย ไม่ต้องเลือกนะครับ วิโอลาไม่ต้องเลือก แล้วก็มีตัวอะไรอีกนะ ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ละ ผมจำได้แม่นๆ2ตัว แล้วก็ ชิโร่ต้องทำไหมชิโร่ ถ้าเป็นผมนะ เป็นผมอะผมไม่ทำแล้วนะผมมีทีมแล้วอะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆอะเรามีทีมเนี่ยเหมือนที่ผมบอกมิโนเป็นตัวแบกเนี่ย มิโน damage ฝนทับเนี่ยครับ ส่วนเฟลิเซียกับวิโอลาเนี่ยเอามาเสริม buff ให้กับมิโน ติด critical ให้มากขึ้น เนี่ยมันไม่ต้องใช้ไอ ชิโร่เลย แต่ถ้าเมื่อก่อนนะใช่ชิโร่เก่ง ชิโร่แบกได้ชิโร่เก่งแต่ตอนนี้มัน มี ตัวที่จะมาแทนนะครับตัวที่มันเก่งกว่าทีนี้เราก็เลยผมก็เลยไม่ได้หยิบชิโร่มาใช้เท่าไหร่ ยกเว้นต้องเล่นหลายๆทีมครับ ถึงจะหยิบชิโร่ออกมาใช้ ฝนไป แต่บางทีฝนก็อันติไม่ตายครับ เจอพี่เสืออีกแล้ว ด่านที่เท่าไหร่ละ24อ้อเคลียร์แล้ว <laughs> จบละด่าน24รับไอเทมต่อ อ่ะฮะ โอ้โห ช่ำๆ ไปต่อด่าน25อ่ะ ทีมเดิมนะครับ ใช้ทีมเดิมลุยต่อ ถ้าเอาวิโอลามายืนใช่ไหมวิโอลา เลือดเด้งอะ เวลาฮิวเงี้ยครับเวลาฮิวแล้วก็ เลือดมันเกินมามันก็จะเปลี่ยนจากเลือดที่เกินมาเนี่ยให้เป็นโล่ที่ขึ้นกลางโล่เนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า มันเปลี่ยนไปกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าช่วยได้เยอะนะครับทำให้ยืนได้นานมากขึ้น อยากให้ถึงอัปเดตแพทใหม่เร็วๆ อยากรู้ว่าอะไรจะมาใหม่อีก เดือนหน้าครับ ทำไมมอนมันเยอะแท้ แบบนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช้ฝนปิดอันตีไปเลย 23 5 เอ้ย 25 3 ผ่านไปได้โดย ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบเสพเนื้อเรื่องครับ <laughs> ตอนนี้เหมือนอยู่ใต้น้ำอ่ะ ฉากในฉากนี้ด้านข้างซ้ายขวาน่าจะเป็นน้ำเนาะ เนี่ยมิโนพาไปได้ ทุกที่ ที่มี monster PVP ก็พอได้เล่นครับ แต่ไม่ได้เก่งนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดอีกว่า PVP เล่นเก่ง ไม่เก่งครับ ไปยืนได้ ยืนเฉยๆได้ <laughs> มันแปลงร่างไม่ทันครับ มิโนมันถึงไม่เก่ง PVP ถ้าว่า มันแปลงร่างแบบทันนะ มันก็แรงใน PVP ไม่ทันแปลงร่างที่โดนสกาเลต ยิงตุ่มอาฟอสสวนอีกตุ่ม ตาย วิว สเต็ปเดิม เบื่อไหมเพื่อนเบื่อไหม ผมไม่เบื่อนะ ผมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ สนุกดี อยากทำทีมไอ อะไรนะ ซอสโรซ่า ใช้ทรัพยากรเยอะมาก แต่ถ้าเกมทิ้งช่วงระยะเวลาหน่อยให้ผู้เล่นนะครับ ได้ เก็บสะสมลูกแก้วแดงได้บ้างนะครับ ก็จะดีนะ อย่าเพิ่งมาติดกันตัวที่ใช้ทีมของ โรซ่ามันนะครับ จบแล้ว 25 บท อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วไงอ่ะ แฮ่ๆ 20 นาที โดยประมาณ 20 นาที ทีนี้โหมดท้าทายมัน อ๋อ โหมดท้าทายยังไม่มี โหมดท้าทายมีแค่นี้ เนื้อเรื่องไปถึงบทที่ 25 มีแค่นี้ครับ หมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้ตัวที่ผมบอก ว่ามีเข้ามาอยู่ใน สมุดภาพ อยู่ที่ไฟล์ตัวละคร ฟืบ นี่ครับ เฟยเฟยเข้ามา เฟยเฟยปรากฏอยู่ในสมุดภาพ เป็นทีมสีแดง ธาตุแดง แล้วก็มีอีก กิจกรรมหนึ่งตรง costume เนี่ยครับ นี่เป็น costume ของเอลิน่ากับดานิก้า ใช้ ป้ายไฟเปิด ป้ายไฟหาจากไหน ใช้เพชรฟ้าซื้อครับ อยู่ตรงนี้ ซื้อได้ 5 ครั้ง 3,000 เพชรฟ้า ผมยังไม่ซื้อก่อน เดี๋ยวผมเก็บเพชรฟ้าไว้ เอาไปเปิดตัวละคร นะครับ อ๋อ มันใช้เพชรฟ้ากับอะไรนะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน ผมกดออกซะก่อน เพชรฟ้ากับ ไอ้เจ้า อีริทิสเนี่ย ใช้ทีละ 90 ต้องซื้ออีก 5 อัน ถ้าจะเปิด 10 ก็ 450 อีริทิส นะครับ ข้ามไปก่อน โอ้โห ตกไปที่ 16 ไปไกลไกล <laughs> เพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยบันทึกภาคสนามเนี่ย ไปรับรางวัลที่ร้านค้าได้ จะได้แล้วลูกแก้วแดง ที่รอคอย อีก5วันเหลืออีก5วัน ผมทันอยู่แล้ว 36,000 คะแนน ผมมีอยู่ 35,320 คะแนน ได้อยู่แล้วลูกแก้วแดง 1,000 อย่าลืมมาตีบอส ตรงนี้ที่ผมบอกศึกในเงามืดตรงนี้ครับ ซีซั่นที่4 ซีซั่นสุดท้าย เหลืออีก 121 ชั่วโมง ประมาณสัก 4-5 วันนี่แหละมั้ง 4-5 วันนะครับ ตีเพื่อเอาอันนี้ ผาไทยศิลปะกรรมนาถ ผมมีอยู่เอาไหมไปลองเปิดดูไหม ว่าเป็นยังไง ผมมีอยู่ชุดหนึ่ง นะ ไปลองเปิดดูนะ นี่
わあ、いいやつそうだな。
มีอยู่ 1,000
会えて嬉しいぞ。
ลองกดดูนะ
うちのことは
ตึม กดขำๆไป มันไม่มาหรอกครับ ตูมแรกเนี่ย อ้าว <laughs> มาไงอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ทำ1ดาวเลย ได้1ดาว โอ้ คาเฟีย1ดาวไปเลย โอเค
わあ、いいやつそうだな。会えて嬉し
กดฟรีไป มีอีกอันนึงครับ อยู่ตรงนี้ เคยเปิดได้ตัวกันนะครับ ตรงนี้ ผมเคยหนหนึ่งครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อีกเลย ตั้งแต่เล่นมา6เดือน เปิดได้เป็นตัว SSR นี่แหละ จำให้ได้แล้วว่าเป็นตัวอะไรนะครับ นี่ไอเนี่ยนะตู้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย การันตีที่เลือกเนี่ย ไอตัวนี้ไม่ต้องเลือก นะ อันนี้ไม่เอานะ ลินไม่เอา เฟลิเซียไม่เอา วิโอลาไม่เอา มินามิก็ไม่ต้อง ถ้าจะให้เลือกนะครับ สกาเลต นะฮะ อาฟอส เซกิ 3ตัวเนี้ย นะครับ ผมเล่น3ตัวนี้ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือก3ตัวที่ผมบอกไป ก็ วันนี้ที่อัปเดตก็ไม่มีอะไรเด้งมาใหม่แล้วครับ หมดแล้ว วันนี้ทำไมมือดีจัง ได้ SSR มา ทั้งตู้นี้แล้วก็ตู้ เปิดตัวละคร เปิดสัตว์เลี้ยงก็ SSR เปิดตัวละครก็ SSR วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ
So strange how we are
น่าจะหมดแล้ว อัปเดตวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
same type of freak of nature,
ผมก็ขอขอบคุณ
living in this world
เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดรับชมช่อง DaddyF ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง DaddyF ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ
Life is so simple.